ไก่น่ากินตีนน่ากินดูตีนใหญ่ด้วยนะ ช่ำๆด้วยนะขออนุญาตนะขออนุญาตทุกคนนะ ตามมา รสชาติแบบ นัวนุ่มละมุนลิ้นมากเลยวันนี้ทำอะไรกินแม่ครัว
ไก่ต้มน้ำปลา เมื่อ 2วันก่อนเราทำแล้วลูกเรากินติดใจ
ไก่ต้มน้ำปลา เหรอติดใจเลย
ใช่วันนี้ลูกเราบอกให้ทำอีกเราก็เลยต้องทำ
แต่อร่อยจริงๆว่ะอยากให้
จ้า
FC ได้ดูมั่งว่าทำยังไง
อันนี้เราก็ใส่กระเทียม
อ่ะ
รากผักชี สูตรใครเราไม่รู้แต่อันนี้สูตรเรานะ
เด็ดใช่ไหม
กินใครกินมัน ไม่ต้องเดือดร้อนกัน แล้วก็เอาไก่
ฝากทุกคนช่วยดูกันด้วยนะครับช่วยดูคลิปของเราด้วย
ใส่ลงไปอันนี้เราจะใช้สะโพก
นะ
ลูกเราชอบ แล้วเราก็จะใช้เท้า เรียกสุภาพ <laughs> สุภาพนิดนึง
ตีน อ๋อ ใช่ไหมต้มบาทาไก่
ใส่เท้าลงไป น่ารักไหม
ใช่
พูดเพราะ
แต่วันนั้นกินก็อร่อยนะก็เลยอยาก มาทำให้ FC ได้ดู
ใช่ เอาลูกเราติดใจอ่ะ เราก็เลยอันนั้นใส่ อูมามิ
มามี่
อูมามินิดนึงอย่าไปใส่เยอะเดี๋ยวผมร่วง เดี๋ยวคอแห้งเพราะว่าอากาศร้อน
นะ
เราก็ใส่ ผงนัว
นี่อะไร รสดี นี่ใส่ลงไป
แต่งไปตามใจ ไม่มีสูตรตายตัว
ไม่มีสูตรตายตัว
เรื่องฉัน
เอาแค่ว่ามีอะไรมั่งก็พอแล้ว
อร่อยไหมอร่อยเรื่องฉัน
ถ้าคนที่ทำอาหารเป็นนะเดี๋ยวเขาเอาไปมิกน้ำมันหอยลงไปแล้ว
ใส่ลงไป
มีน้ำมันปลาหมึกไหม
ไม่มี
ไม่มี
มีแต่ปลาช่อน
จาม
ใส่อันนี้นิดนึงสูตรเรา นี่ ขาดไม่ได้ ไก่ต้มน้ำปลา
ต้องมีอันนี้
ต้องมีน้ำปลา
ถ้าไม่มีนี่
ก็ไม่ใช่ไก่ต้มน้ำปลาเลยสิ
มันจะเป็นไก่ต้มอะไร
ไก่ต้มซีอิ๊ว
ซัดไปเต็มเหนียวเลย ปาบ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 
ไม่งั้นมันจะเป็นไก่ต้มน้ำปลาได้ไงล่ะ
แน่นอน รอบที่แล้วใส่ขนาดนี้เหรอ ทำไมมันไม่เค็มอ่ะ
มันไม่เค็มหรอกเพราะว่ามันต้องมีส่วนผสมของมันน้ำตาลถุง
ทำไมมันอร่อย
จะหมดแล้วทำกินจนจะหมดแล้ว
ตาลถุง เดี๋ยววันหลังก็ซื้อปี๊บมาสิเป็นน้ำตาลปี๊บมานี่
ใส่ลงไป
ไป
ไม่มีสิทธิ์ ไม่มีสูตรตายตัวเรื่องฉัน ใส่เท่าไหร่ก็เรื่องของฉัน ฉันทำกินเอง เดี๋ยวมันก็อร่อย
แม่อร่อยก็ออกมาปรุงเอา
ใช่
มันก็ต้องมีการชิมอยู่แล้วทำกับข้าว
เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเราก็ชิม นิดนึงว่ามันแล้วอันนี้
อันนี้นี่มันอะไร
ซีอิ๊วดำ
เดี๋ยวเขาจะว่าไอ้
ใส่ซีอิ๊วดำลงไปมันจะได้มีสีสันสะสวย
อะไร
สวยงามแล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไป
เดี๋ยวเขาบอกเพื่อนๆว่าหน้าตามันจะออกมา ดูดีมากนะทุกคน
ใส่น้ำท่วมไก่แล้วเราก็เอาไปตั้งไฟได้
เดี๋ยวไว้รอดู
มาดูตอนเสร็จนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
ว้าว กำลังเดือดเลยทุกคน
เดือดแล้วเราก็ช้อนฟองนะคะ
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็ช้อนฟองทิ้ง อันนี้จะไม่ค่อยมีฟองเพราะว่าเราล้างไก่สะอาด เราล้างไก่ด้วยน้ำเกลือ
แล้วฟองนี่มันทำให้เกิดอะไรทำไมถึงต้องช้อนฟอง
มันจะเป็นคราบติดข้างหม้อไม่สะไม่สวยไม่น่ากิน มันเป็นคราบไข่คราบเลือดแต่อันนี้เราล้างเกลือเอาเกลือมาล้างไก่
โอเค เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักแป๊บหนึ่งปิดฝา ปั๊บ นะทุกคนตีนต้มน้ำปลาน่องต้มน้ำปลาของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ ให้ดูเลย ไก่น่ากินตีนน่ากินดูตีนใหญ่ด้วยนะ ช่ำๆด้วยนะเนี่ย ตัดเล็บออกมาเนี่ย รสชาติเจ้าเลยใช้ได้ นี่ก็น้ำจิ้ม เราทำเองแม่บ้านเราทำกับข้าวเก่ง นี่ทำมาอวดทำอวดทุกคน อวดทุกคนว่ามันน่ากินขนาดไหน เพราะว่าเมื่อวานเราได้กินแล้วเมื่อวานเนี่ย วันนี้เราก็เลยติดใจอยากจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูได้เห็นด้วยเผื่อทุกคนจะได้ เอาไปทำเป็นเมนูทำให้ลูกกินได้ ทำให้สามีกินได้เหมือนอย่างผมนี่ แต่ผมโชคดีกว่าโชคดีกว่าคุณ ไก่ตอนนี้มันยังไม่เปื่อยเท่าไหร่ ถ้าเราต้องการที่จะให้มันเปื่อยมันร่อนเราก็ต้มนานอีกนิดนึง ซึ่งวิธีการทำมันก็ง่ายมากนะทุกคนเดี๋ยวลองไปทำดูกันได้ ลองไปทำตามกันได้เนื้อดูเนื้อนี่ ดูเนื้อไก่ เนี่ยดูดิ เมื่อวานนี้เราทำกินนะเราใช้ปีกกับน่อง ทีนี้เรามองว่าถ้าเป็นตีนเนี่ย มันจะโอเคมากเลยเพราะว่าเราได้ดูดเราได้นั่นมันจะอร่อยก็เลยวันนี้ให้เขาเอาตีนมาต้มใส่ด้วย ถ้าเราแบบต้องการให้มันรูดแบบ ร่อนออกมาเลย ก็ต้มให้นานนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าเราต้องการ ให้มันนุ่มๆน้ำมันก็จะสีประมาณนี้เดี๋ยวเราลองชิม รสชาติ หวานๆเค็มๆไม่น่าเชื่อว่าใส่น้ำปลาไปเยอะแยะขนาดนั้นมันจะไม่เค็มนะ นี่เขาเรียกไก่ต้มน้ำปลา ขอชิมน่องหน่อย ขออนุญาต นะขออนุญาตทุกคนนะ ซึ่งอันนี้ทุกคนอย่าดราม่านะว่ากินคนเดียวหนังเนี่ยเนี่ยดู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  เรามาชิมเนื้อ ดูดิดูควันนี่ น่ากินมากเลยทุกคนรสชาติก็อร่อยด้วย เค็มเค็มหวานหวานปลาแรมปลาแรม รสชาติแบบ นัวนุ่มละมุนลิ้นมากเลย กินกับข้าวนี่ก็ทำให้เด็กกินได้นะทำให้ลูกทำให้ พ่อแม่กินได้ไปทุกคนตามมา เนื้อมันนุ่มมาก น้ำซอสมันเข้าไปอยู่ในตัวเนื้อไก่นะมันนุ่มสุดๆเลย เดี๋ยวขออีกทีขออีกที เนี่ย ถ้าอยากให้เปื่อยก็ต้องต้มนานอีกนิดนึง เท่านี้ก็ถือว่าโอเคแล้วได้เคี้ยวเดี๋ยวรอบนี้เราใส่น้ำจิ้มหน่อย มา ใส่น้ำจิ้มเราทำเอง มานี่ เป็นไง ใครมีเมียแบบนี้นะโหโคตรภูมิใจเลยเมียทำให้กินมาทุกคนมา ตามมา มันจิ้มรสชาติเปรี้ยวๆหน่อยๆนะเผ็ดๆนิดๆอยากกินได้เด็กกินดีตีนนี้ก็ใช้ได้ โอเคมีหนังให้เราได้เคี้ยว นี่ก็ถือว่าเปื่อยกำลังดีอะเปื่อยมากให้มันมีรสชาติแบบหนุบๆได้เคี้ยวได้เคี้ยวหน่อย โอเคฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยใครอยากจะเอาไปทำกินทำเลี้ยงคนหรือทำขายก็สามารถเอาไปทำได้รับรองว่าเด็ด เยี่ยม